ผสมพันธุ์ฟักทองค่ะ เราก็เลือกเอาดอกตัวผู้เนี่ย ดอกตัวผู้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะไม่มีลูกติดมาด้วย มันบานแล้วนี่เราก็เอามาจุ๊บใส่กันเลยค่ะ จุ๊บใส่กันเลยกับเกสรตัวเมียเนี่ย ฉีกออกก่อน ฉีกออกก่อน จะได้ง่ายๆ ได้แล้ว ทำอย่างนี้นะคะ ลองดู ลองดู ไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่าแหละ เพราะว่าป้าก็ปลูกฟักทองมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ก็ไม่เคยผสมหรอก ปล่อยตามธรรมชาติ เมื่อก่อนมันก็จะมีแมลงภู่เนาะ จะมีแมลงภู่มาช่วยผสมให้ แต่ว่าตอนนี้ในธรรมชาติน่ะมันไม่มีแมลงภู่ มันหายากมาก ก็เลยต้องช่วยเขา จะติดไหมหนอ เดี๋ยวอีกสักประมาณ 2 อาทิตย์ ป้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ การผสมพันธุ์ ช่วยผสมพันธุ์ฟักทองให้ติดลูก นี่ค่ะ คือถ้าไม่มีการผสมพันธุ์เนี่ย ลูกเขาจะเหี่ยวนะคะ สักพักก็จะเหี่ยวแล้วก็จะร่วงไป เนี่ย ลองดู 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 จะติดหรือเปล่า